สวัสดีค่ะ เมื่อวันที่ 17 ธันวาคม 2563 พลตรีหญิง เจ้าคุณพระสินีนาถพิราชกัญญาณี เดินทางไปร่วมประชุมและฟังการบรรยายผลสรุปการดำเนินงาน โครงการพระราชทานโคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวัง ณ ห้องประชุมพัฒนาปลวกแดง จากนั้นเจ้าคุณพระได้เข้าชมผลิตภัณฑ์สินค้าฝีมือจากผู้ต้องขัง ณ เรือนจำจังหวัดระยอง และได้เข้าร่วมถ่ายรูปกับประชาชนที่มาคอยต้อนรับ ซึ่งบรรยากาศเป็นไปด้วยความอบอุ่นและเป็นกันเอง